สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับอยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับผม ครับคลิปนี้นะครับ เอา LC 708นะครับ มาออกงานดันดินงานแรกครับงานเจ้าของเลยครับบ่แม่นงานผู้อื่นดอกเพราะว่าบ่รับจ้างนะครับ สีใบมีดยัง สมๆอยู่ครับ หลังจากรถที่ใส่มาปีกว่า ปีนี้เขาปีที่2ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ดันก็มาดันพ่อดินเหนียวครับงานแรกสีใบมีดแห้งบ่ทันอันนี้ครับ สีใบมีดบ่ทันลบมันละอยากเป็นมืนๆเปื่อนๆอยู่ครับจักหน่อย แต่ก็ดีครับผมแต่งใบมีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งคมนะครับบ่ได้แต่งองศาเลยครับเด้อนะครับตัวนี้แต่งคมมา มันก็สิดันง่ายขึ้นกว่าเก่าหน่อยนึงครับ เฮาบ่ได้เลี้ยง control หลาย กระดินเหนียวก็โอ้ยทำใจยากครับ ดันมากก็ติดเป็นเกือบรถเมื่อคือเก่ามันตาเต็มใบ ว่ามันเต็มใบตอนมาครับเต็มใบตอนอันนั้นถอยหลังกลับ ดันเป็นคู่ขึ้น กะบ่ทันลึงมือปานใดครับเนื่องจากว่าเคยขับ47เนาะ มาครับ รถ40ดันดินมันก็ อยากกัดแขวใส่ครับมันบ่ไปตามมักเจ้าของ แต่ว่าก็ สิค่อยปรับโตลงให้มันพอดีนะครับใครแน่แต่ผมบ่ได้รับจ้างมันก็สิ ผู้เพิ่นเบิ่งก็สิคือสิบ่อันนี้ปานใด ครับมื้อนี้นะครับผมก็สิ ให้ FC สุขุทุกคนนะครับได้เบิ่งมุมมองด้านคนขับนะครับ แนมมองเดียวกันเลย กับผม มันสิจวดซ้ำใด เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ไปสู่กันครับพี่น้อง เหนียวครับอีดี ดันขึ้นไปติดเต็มใบลงมาคือเก่า ที่ผมขับคอยเนี่ยผมเป็นยังเนี่ยครับผมถนอมอะไรนั่น <laughs> ขาตั้งกล้องผมมันยังไง ดินเหนียวเหนียว ดันยากๆครับ ดันไปขึ้นแจหันอีกน้อยเดียวก็ พอแล้วครับ น่าจะคล้องจะสิฟ้าวสิฟังไปยัง เดี๋ยวใส่อีกแค่บาทก็ครับพี่น้อง ก็ผู้เบิ่งไปต้องหัวสั่นหัวค้อนนำเนาะครับเนาะ แต่ผู้ขับก็ว่า ตาบ่ได้เบิ่งได้ครับใบมีดเบิ่งกล้องมันสิเหี่ยยามใดอะนะ ถ้ารถแต่งไม่มีอันนี้เป็นเนี่ยนะครับ ถ้าบ่ได้แต่งนี่ซักจึกก็ได้นี่ แล้วมันสิไล่คู่นี่ไปทั้งผุน จักหน่อย มันสูงอยู่นี่ เหนียวอีหลีครับ พูดล่ะ เต็มใบลงมาคือเก่า มันเต็มใบตอนไป เดี๋ยวสิลงหางแถวนี้ซะก่อนดีกว่า ผมสิบ่ค่อยเลี้ยง control นะครับ ถ้าเลี้ยง control รถเบิดแห้ง มันก็เลยบ่เลี้ยง เอาแต่มันสิไปรถ ดับ เลยว่าก็บ่ดีดอกครับ แต่ว่านี่มันอดบ่ได้มันเหยียบบ่ทันเหมือนกัน เรามาเริ่มดันก็มาพ้อดินเหนียวเลย เริ่มขอบจักหน่อยก็เอาแล้วครับ เดี๋ยวต้อมตีนจักบาท ต้อมตีนหมองนี้กันครับลืมบางหัน เพราะว่าพังลงมา ฝนตกใส่กับพ่อเดือก็พังคือเก่าครับ ตัวนี้ผมถอดสกีออกเด้อครับเด้อ จังดันมวนเนี่ย แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ดันนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดให้มัน เต็มรูปแบบไปซื่อ หมู่เขาเห็น ไถอยู่กับ ใบมีดบ่ทันลอกสีเขาหัวขวนเขาว่าโอ้ยมือใหม่มือใหม่เขาว่าซั่น ขับรถนะบ่ว่าสิรถหยังครับบ่มีไผเก่ง 100% ครับ เพียงแต่ว่าไปได้มาได้นั่นล่ะ บ่มีดอกไผว่าเก่งรถอีหลี เก่งทั้งอื่นก็มาโง่ทั้งผีคือเก่าเก่งทั้งผีก็ไปโง่ทั้งอื่น มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยครับขับรถบ่มีสูตรแบบว่า เรียนจบแล้วเก่ง ครับผมต้อมตีนนี่ก็สิแล้วละนะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องสำนี้สักก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ